เอฟ ซี บอกว่าอยากเห็นพี่ป๊อบสวบอีพ่ออีกครับ แล้ววันนี้นะครับอีพ่อก็ลงมาปิดปั๊มน้ำข้างล่างนะครับ แล้วก็สังเกตว่ามันมีอะไรผิดปกติครับ นั่นไง
ปาก
ว่าแล้วเอ้ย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 โทษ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 โอ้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 มึงไปไหนเออเออมานี่มานี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจับมาได้ดัง ไปดีกว่า
โอ้
อืม
โอ้ ไม่ได้กัดขาลายมืออึดอัดว่ะเออ
บ่เห็น บ่เห็นบ่เห็นหลบดีอยู่
เบิ่งเห็นแล้วบัดนี้กูจะจับคอมันเบิ่งดูเบิ่งดูหืม คาบขากูบ่หันฮะ ไสไสไส อืมอย่าทำทาอย่าทำทานั่นจับแล้วจับเอ้ยเอ้ยจับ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 ไว้จับจับจับขามันเอ้า
เดี๋ยว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ๊ยเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะจับมาได้ไปดีกว่า
แล่นไปใส่อีกโอ้โทษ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  พอเขาไปหลังตะกร้าปลาแล้วเพิ่นคือตั้งหลักคือแท้ละบาดเนี่ยหืมใส่
เฮ้ย
ใส่ใส่
จับ
เออบ่ยอมเด้อรอบนี้บ่ยอมเด้อถือกัดขาคักบาดเนี่ย
อันนี้ละ
บ่ยอมบ่ยอมบ่ยอมเอาคืนเอาคืน
วันนี้ละวันนี้ละนี่ละวันนี้ละ
ใส่ล่ะ โอ้หลบบ่มิดดอกเห็นดากอยู่หั่น
เดี๋ยวสิกัดกัดมือมันกัดมือมันมานี่
เดี๋ยว จับคอแท้บัดนี้มึงมึงมึงอย่าอย่าอย่าบีบคอมันบีบคอมันหืม
ไม่เห็น
หืมหืมจับจับคอมันจับนี่จับได้แล้วบัดนี้ดิเอ้ย
ไม่เห็นครับ เอ๊ะโอ้โอ้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้ยเอ๊ะเอ๊ะกัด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 
อ้า เอ้ย พ่อแม่มันคือจับง่ายแท้มันหลอกกัดมือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าโทษโทษโทษ
อืม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้มันอึดอัดมันจะใส่โทษโทษโทษโอ้โห
เฮ้ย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 คือเป้าดีแท้
เดี๋ยวเอาบังไว้ก่อนบังไว้ก่อน
เออคือเป้าดีแท้
ห่วย ห่วยเอาแท้ตัวเพื่อนนี่แหม
ย่านตายวะฮะ